ปีแรกแล้วก็ปีที่2ก็ได้ไปเล่นที่อาเซอร์ไบจานกับพี่นุสลาค่ะ ไปถึงอาทิตย์แรกหนูร้องไห้ทุกวันเลย โดนเจด่า เราเริ่มต้นจากศูนย์ เราไม่ได้เก่งเหมือนพี่ๆเขา เราเข้ามาแล้วเรามาเล่นกับคนเก่ง โดยที่เราไม่ได้เก่งเลย เรารู้ว่าจุดไม่ดีของเราคืออะไร แต่เราไม่สามารถ ข้ามผ่านตรงนั้นไปได้อะค่ะ แป้นนะคะปิยะนุช แป้นน้อยค่ะ เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยค่ะ ตอนนี้สังกัดอยู่ทีมสุพรีมชลบุรีเทคค่ะ ก็คือเราเป็นเด็กต่างจังหวัดนะคะ อยู่ที่นครศรีธรรมราช ก็คือที่โรงเรียนบ้านคอนหาดเนี่ย ก็จะมีกีฬาวอลเลย์บอลที่เด่นนะคะ แล้วก็ตอนนั้นก็คือพี่ชายเรา พี่ชายแท้ๆของเราเนี่ยค่ะ เล่นวอลเลย์บอลอยู่ด้วย แล้วก็ด้วยความที่เราอะไปรอพี่เลิกเล่นเลิกซ้อมกีฬาค่ะ แล้วก็ ไปแบบฝึก under ball ฝึกเล่นแบบว่าตามภาษาเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนป.1 เราก็เหมือนได้เข้าเป็นนักกีฬาของโรงเรียนในวัยประถมอะค่ะ ก็คือเหมือนเราก็น่าจะมี basic ด้วย แล้วก็อยากเล่นวอลเลย์ด้วยค่ะ เริ่มต้นจากตอนที่เราไปรอพี่เนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้ เราอยากเล่นวอลเลย์บอลจริงๆค่ะ ตอนนั้นก็คือเหมือนเล่นตั้งแต่ป.1 เลยค่ะ ตำแหน่งก็คือเป็นตัวตบมาก่อนนะคะ ก็คือเหมือนเราตีหัวเสาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้รางวัลมานักกีฬายอดเยี่ยมประมาณป.5 ป.6 เรามีการแข่งขันต่างโรงเรียน แล้วก็เราเป็นนักกีฬา ตบหัวเสายอดเยี่ยมค่ะ คือเดี๋ยวนี้สนามวอลเลย์มันจะแบบ คือถ้าใน World Class หรือว่าในของทีมชาติเราก็จะมีเป็นแบบยางช่วย save อะไรเงี้ย แต่ว่าจะเป็นต่างโรงเรียนก็จะเป็นแบบปูน แล้วก็ซ้อมแบบปูน แล้วก็เข่าเราก็เป็นแผลอะไรเงี้ย เพราะว่าเราล้มเราต้องแบบใช้ basic ในการล้มรับบอลอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีแผลมาก็คือเรามีแข่งที่รายการวิทยุการบินนะคะ คือทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ ก็คือเหมือนแบบเปิดทางให้เราได้เข้าสู่กรุงเทพ ก็คือเหมือนเป็นโควต้าของโรงเรียนบดินทร์เดชา อาจารย์นิพนธ์ก็คือเห็นแววเราก็ดึงเราเข้ามาเป็นนักกีฬาโควต้าของโรงเรียนบดินทร์นะคะ ถึงได้เข้ามาอยู่ม.1 ถึงม.6 เลยค่ะ ไม่มีโอกาสได้เล่น ยุวชน เยาวชนอะไรเลยค่ะ เพราะว่าด้วยสรีระตอนม.5 ม.6 เราคือเราค่อนข้างอ้วน แล้วก็ไม่ได้คำนึงถึงว่าเราจะอยากติดทีมชาติแล้วอะค่ะ ถ้าแมตช์ที่ประทับใจจริงๆก็จะเป็นพวกได้แชมป์เยาวชน แล้วก็แชมป์เขตการศึกษานะคะ ที่รู้สึกว่าตัวเองภูมิใจแล้วก็ได้แชมป์มา เพราะว่าเมื่อก่อนคือจะมีทีมแบบทีมแข็งมากทีมแบบเกือบทุกภาคทุกภาคเลยค่ะ คือเดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่ามัธยมจะเป็นยังไง แต่เมื่อก่อนเขาคือแบบเกือบ8ทีมเลยที่สู้กันแบบว่าสนุกสนานมากค่ะ กว่าเราจะได้แชมป์มาได้ค่ะ ตอนนั้นยังเป็นตัวตีอยู่นะคะ เพราะว่าเข้าโควต้าของบดินทร์เป็นตัวตบค่ะ ยังไม่ได้แบบว่ามาเป็นตัวรับเหมือนตอนนี้ค่ะ จบจากบดินทร์ก็คือไปเรียนที่ม.รังสิตก่อน 2 ปี อาจารย์ยะก็เหมือนเห็นแววเขาไปช่วยซ้อมกีฬามหาลัย เหมือนเห็นเราอะค่ะ เห็น basic เราหรือว่ายังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็เหมือนว่าเรียกเราเข้าไปทดสอบก่อนอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเข้าแคมป์ทีมชาติเลยให้แบบไปซ้อมดูก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้ว่าตัวเองได้เข้ามาซ้อมทีมชาติก็คือไม่อยากเข้าเลย คือตอนแรกเลยนะคะ คือไม่อยากเข้าเลย เพราะว่าเราไม่รู้ว่าระบบมันเป็นยังไง แล้วก็เราไม่เคยเข้ามาเล่นมาซ้อมกับพวกพี่เขาเหมือนด้วยความกลัวของเราอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเอ้ยไม่อยากเข้าแล้ว ก็ยังมีมาซ้อมบ้าง ไม่มาซ้อมบ้างนะช่วงแรกๆนะคะที่แบบเขาให้เข้าไปซ้อมทีมชาติอะค่ะทัวร์นาเมนต์แรกที่ติดทีมชาติน่าจะเป็นพินเซตคัพแข่งที่โคราชค่ะ แต่ว่ายังเป็นตัวสำรองอยู่ แต่ว่าคือเราก็ติดไปในนามทีมชาติแล้วอะค่ะ ใช่ คืออาจารย์ยะก็น่าจะเห็น basic เราในเรื่องการรับเสิร์ฟ แล้วก็ด้วยปีนั้นพี่วรรณาก็ไปเล่นลีกต่างประเทศหรือเปล่าหนูไม่แน่ใจ ก็เลยแบบเรียกเราเข้าไปตรงนั้นนะคะ แล้วก็พอปีต่อมาก็คือเหมือนตำแหน่งลิเบโร่เขามีการเปลี่ยนกติกาใหม่ก็คือมีได้2คนค่ะ เราก็เลยได้อยู่ในตรงนั้นนะคะ ปรับตัวยากค่ะ เพราะว่ามันเป็นตำแหน่งที่เราไม่เคยเล่นมาก่อน คือมันต้องใช้ความเร็ว มันแบบ การเคลื่อนที่เคลื่อนไหวอะไรอย่างเงี้ย คือมันต้องดีอะค่ะ แต่คือด้วยสรีระของเราอย่างเงี้ย คือเราอ้วนอ้วน คือถ้าแบบ insert ภาพไปก็คือแบบอ้วนเลยน้ำหนัก 75 อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าดูแล้วก็คือไม่คิดว่าจะแบบ จะมาเป็นลิโบได้ค่ะ เราเริ่มต้นจากศูนย์ เราไม่ได้เก่งเหมือนพี่ๆเขา เราเข้ามาแล้วเรามาเล่นกับคนเก่ง โดยที่เราไม่ได้เก่งเลย เราก็คิดแล้วว่าโอเค เราจะทำให้พี่ยอมรับในตัวเราให้ได้ว่าเราก็สามารถไปกับพี่ได้ อย่างเข้ามาตอนแรกค่ะ คือหนูไม่เคยผ่านประสบการณ์ทีมชาติหรือว่าไปแข่งต่างประเทศอะไรมาเลย อยู่ๆหนูก็ได้เข้ามา หนูก็พยายามเรียนรู้ แล้วก็พยายามเปลี่ยนตัวเอง พยายามทำให้ตัวเองเก่งขึ้น แล้วก็แบบให้ทุกคนยอมรับได้อะค่ะ ว่าโอเคเราสามารถเล่นเป็นตำแหน่งลิเบโร่ได้อะค่ะ คือทุกคนก็จะคิดว่าคนตัวเล็กก็จะเป็นลิเบโร่แต่ว่าไม่จำเป็นนะคะ อาจจะเป็นคนตัวสูงหรือว่าอาจจะเป็นคน น้ำหนักเยอะก็ได้อ้วนก็ได้ ถ้าทุกคนมีความสามารถหนูว่าสามารถเล่นตำแหน่งลิเบโร่ได้ การอ่านบอลเร็ว แล้วก็เคลื่อนที่ได้เร็ว อันนี้คือแบบคือตำแหน่งของลิเบโร่เลยค่ะ ที่มาเล่นทีมชาติหนูถือว่า เป็นเกียรติของครอบครัว หนูทำให้พ่อแม่หนูมีความสุขที่สุดแล้ว เท่าที่หนูทำได้ แล้วก็ให้ชื่อเสียง ให้งาน ให้เพื่อนร่วมทีมที่ดี มีประสบการณ์หลาย ๆ อย่าง เหมือนเวลาเราไปแข่ง เราก็เหมือนเราได้ไปเที่ยวด้วย เราไปต่างประเทศด้วย เรา มีเงินจากวอลเลย์บอลแต่เราก็แลกมาด้วยการอดทนที่เราฝึกซ้อมอย่างเงี้ยค่ะขอบคุณวอลเลย์บอลเลยจริงๆที่ทำให้เรามีวันนี้แล้วก็มีตรงนี้แล้วก็วันนี้ก็ยังมีอยู่ค่ะใช่ค่ะก็คือติดตั้งแต่ปี 2010 ก็ยังไม่เคยหลุดค่ะเพราะว่าด้วยตำแหน่งเราที่เราไม่มีโอกาสเสี่ยงในการบาดเจ็บในการกระโดดเหมือนตัวตีอย่างเงี้ยค่ะมันน้อยค่ะเราแค่เคลื่อนที่เราไม่ได้กระโดดอย่างเงี้ยค่ะแค่คิดว่าก็ยังไม่เจ็บแล้วก็ส่วนคนที่แบบเหมือนหลุดไปบ้างอะไรบ้างที่หลุดไปบ้างเข้ามาบ้างนั่นก็คือแบบเหมือนตัวตีที่เขามีอาการบาดเจ็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะปีแรกแล้วก็ปีที่2ก็ได้ไปเล่นที่อาเซอร์ไบจานกับพี่นุสลาค่ะ ตื่นเต้นด้วยกลัวด้วยแต่ว่าด้วยความที่เรามีพี่นุชไปด้วยนะคะไปถึงอาทิตย์แรกหนูร้องไห้ทุกวันเลย แล้วก็โดนเจด่าให้เราคิดได้ว่าอยากให้เราโตอยากให้เราแบบมีประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยที่เราเปลี่ยนรุ่นน้องขึ้นมาเยอะเหมือนกันแล้วก็อยากให้น้องๆไปหาประสบการณ์ก่อนหมายถึงว่ามีแมตช์แข่งแล้วก็แบบให้น้องๆมีประสบการณ์ไปเรื่อยๆจนถึง 3-4 ปีคิดว่าถ้าถึงตอนนั้นก็คิดว่าน่าจะสู้ได้ค่ะ เป้าหมายตอนนี้ก็คือคิดว่าอยากจะสู้ไปถึงโอลิมปิกคัดโอลิมปิกอีกสักครั้งนะคะเพราะคิดว่าสภาพร่างกายน่าจะไหวอีก3ปีค่ะก็เล่นลีกเล่นสโมสรในไทยไปค่ะหนูอยากขอบคุณทุกๆคนขอบคุณอาจารย์ออสขอบคุณสมาคมขอบคุณอาจารย์ด่วนอาจารย์ยะค่ะแล้วก็ขอบคุณพี่ๆเจ็ดเซียนด้วยค่ะที่ทำให้หนูเติบโตมามีวันนี้นะคะเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีพวกพี่แล้วก็ไม่มีพวกโค้ชดีๆสตาฟดีๆแล้วก็พี่ดีๆที่ช่วยสอนหนูอันนี้ค่ะก็จะไม่มีหนูวันนี้เลยค่ะคือมันจะมีช่วงซ้อมหนักหนักมากๆค่ะคือทุกคนจะรู้ว่าทีมชาติคือจะมีเวลาส่วนตัวคือน้อยมากส่วนมากจะทุ่มเทให้กับการซ้อมคือจะมีช่วงหนึ่งที่แบบเครียดรู้สึกว่าเราซ้อมไม่ดีแข่งมาไม่ดีแล้วก็ เรารู้ว่าจุดไม่ดีของเราคืออะไรแต่เราไม่สามารถ ข้ามผ่านตรงนั้นไปได้อะค่ะแล้วทำให้รู้สึกว่าเราเครียดพอเครียดยิ่งเราเครียดยิ่งทำให้เราแบบไม่สามารถทำได้เต็มที่แล้วก็แบบ รู้สึกว่านอยไปเลยค่ะเป็นเดือนเลยค่ะ หนูต้องขอบคุณตัวเองก่อนว่าตัวเองเหมือนแบบเป็นคน แบบคิดบวกไม่ค่อยแบบไปอ่านแล้วมาทำให้ตัวเองบั่นทอนลงยอมรับว่าตอนแรกๆที่เราเข้ามาโอเคอันนั้นคือเราว่าเอ้ยทำไมว่าด่าเราขนาดนี้เลยเหรอโอเคเรายอมรับว่าเราอาจจะเล่นไม่ดีจริงๆเพราะเราก็รู้ตัวว่าเราก็ไม่เล่นดีจริงๆแต่พอแบบบางแมตช์หรือว่า บางอย่างที่คือบางทีมันจะมีคนชอบเราแล้วก็ไม่ชอบเราอย่างเงี้ยค่ะก็เข้าใจนะคะแต่คือ บางคอมเมนต์อย่างเงี้ยมันก็แรงมันทำให้เราแบบเสียความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ด้วยสำหรับหนูแล้วก็คือแบบจะไม่ค่อยเอาตรงนั้นมาคิดมากหนูคิดแค่ว่าเอ้ยคำด่าของโค้ชคำสอนของโค้ชอะคือน่าจะเป็นสิ่งที่เรามาปรับ ปรับให้เราได้เก่งขึ้นมากกว่าคอมเมนต์ตรงนั้นนะคะแต่โอเคคอมเมนต์ตรงนั้นเราเห็นแล้วเราอาจจะว่าโอเคบางจุดที่เราอาจจะไม่รู้ตัวว่าตัวเองดีไม่ดีตรงไหนเราก็สามารถรับรู้ได้แต่ว่าเราไม่ได้เอามาแบบว่าเอามาคิดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือบ่อยมากที่ได้ยินคำถามนี้ว่าอยากเห็นพี่ๆอยากเห็นพี่ประวานเป็นไอดอลนะคะหนูมีพี่ประวานเป็นไอดอลคือรู้สึกภูมิใจแล้วก็รู้สึกดีใจมากคืออยากให้น้องๆมีความอดทนถ้าน้องๆรักในวอลเลย์บอลจริงๆคืออยากให้น้องๆอดทนแล้วก็มีวินัยเชื่อว่าสักวันทุกคนคือก้าวมาอยู่จุดตรงเดียวกับพี่ได้ค่ะ คือชื่อเล่นนี่คือถ้ามาจากนครศรีก็คือชื่อเอื้อยนะคะก็แล้วพอมาอยู่กรุงเทพเพื่อนในห้องอะค่ะเรียนเพื่อนในมัธยมอะค่ะก็เรียกแป้นเพราะว่าเรียกนามสกุลก็เรียกแป้นทุกคนก็เรียกแป้นมาตลอด FC อะไรก็เรียกแป้นแล้วมาเปลี่ยนเป็นปาวะไม่ได้มาเปลี่ยนนะคะคือมีลูกอาจารย์นิพนธ์ที่อยู่บดินทร์นะคะเขาเห็นเราตัวใหญ่เขาเรียกพี่ปาวานก็เลยว่าอาจารย์หน่องก็เรียกพี่ปาวานก็ทุกคนก็รอบข้างก็เรียกปาวานหมดแล้วทีนี้ก็คือแบบเขาเรียกว่าอะไรอะฉายาเหรอคะเหมือนว่าเราไปข้างนอกเราก็เรียกปาวานปาวานจนทีนี้ FC หรือว่าแฟนคลับเนี่ยก็เหมือนแบบติดชื่อติดเรียกเราว่าปาวานนะคะชอบทุกชื่อค่ะทุกชื่ออยู่ในแบบว่าในของเราในชีวิตเราหมดเลยแต่ว่าถ้าตอนนี้ก็คือปาวานค่ะ คือด้วยเมื่อก่อนด้วยรูปร่างเราก็ไม่กล้านะคะเดี๋ยวด้วยเราโตขึ้นว่าสักครั้งหนึ่งที่เราแบบไปเที่ยวทะเลแล้วอยากใส่แบบอย่างนี้บ้างแบบมันก็สวยดีแต่ว่ามันก็อยู่ในขอบเขตที่เราแบบโอเคที่เรารู้สึกว่าเราพอใจที่มันแบบไม่โป๊เกินไปอย่างเงี้ยค่ะมันเหมาะสมกับเรา มีเลยมีทั้งแบบว่ามาเม้นด้วยส่งข้อความมาด้วยว่าหน้าเหมือนเวลาลงรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนไหมอะ เหมือน อันนี้คือพูดไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนเลยนะ อย่าว่ากันนะ <laughs> เหมือนแบบเมื่อก่อนแบบแฟนอะไรอย่างเงี้ยก็แบบถ้าเราเสียใจข้างในแล้วก็เหมือนแบบไปสักแบบมินิมอลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่รู้นะ <laughs> อันนี้ไม่มีใครรู้เลยนะ